สวัสดีครับ สวัสดีนานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่แถววัดสาขานะ มาตกกุเลาครับเป็นทริปกุเลาวังนะครับ ผมบอกว่าวังเนี้ยไม่เคยโรยกากชามานานแล้วนะ ไม่เคยวิทย์ไม่เคยอวนนะครับ ก็ลองดูกันว่าจะมีตัวไหมนะครับ ทางหัวบ่อทางนู้นนะ ทางนู้นนะครับ มีประตูน้ำเขาขึ้นไปตีกัน ได้กันไปบ้างแล้วนะครับ ก็ลองดูวันนี้มีคน มาตกกับทริปเราเนี่ยประมาณ 15 คนนะ อ่ะไปลองดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าครับ ตกกุเลาครับก็ต้องปรับเบรกให้มันไม่ต้องตึงมากครับ แต่จะหวานไปก็ไม่ดีนะ ให้มัน กัดปุ๊บก็ พอตึงๆนะครับ มีนะมีนะมีนะ ไม่โดนเหยื่อนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เมื่อกี้นะครับผู้จัดเนี่ยเขาโทรมาหา บอกว่า ข้างบนมันมีกัดหลุดไปหลายตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดู แต่เดี๋ยวตีแวะไปเรื่อยๆนะครับ กัดไปทีเมื่อกี้
เฮ้ยไหน
นี่ไงกัดไปทีละ
น้ำตื้นนี่หว่า
ตื้นเหรอ
ไม่รู้เลยเงาดำๆข้างล่าง
กัดนะเมื่อกี้เงี้ย
นะ
เนี่ยเมื่อกี้กัดทิ้งไม่ติด เมื่อกี้กัดตุ๊บหน้าเป็นกระพงว่ะเมื่อกี้ เรา เดินไปหน้าประตูน้ำ ไปมั่วบ้านงานก่อนนะครับ คือวังเนี้ยเขาบอกว่าปลามันไม่ได้เยอะมากครับแต่ปลามันใหญ่นะ พยายามหาเหลี่ยมหามุมที่ไม่มีปลา ซึ่งพอผมมองนะที่เอาจริงๆนะก็มีจุดเดียวที่พอจะลุ้นได้ครับก็คือประตูน้ำนะ ดังนั้นเราก็ไปประตูน้ำกันก่อนนะครับ โดนไอปลาหน้าดิไอปลายาวๆอ่ะ มีกระพงกัดด้วยเนี่ยเหรอ
โดนมันอยู่เนี่ย
น่าโดนอ่ะ หลุดเหรอ กัดแมงปอเหรอ
เสียงเร็วๆอ่ะ
ประตูนู้นไม่มีใครตีเลยเหรอ นู่นอ่ะ
มันตื้น
อ๋อ
มันมาลึกอยู่ในช่วงนี้
เมื่อกี้เดินมาน้าตกฝั่ง สีน้ำเงินน่ะตรงนั้นน่ะได้กระโพงตัวโคตรใหญ่เลย
ได้เลย
เออ
ตรงสะพานนะ
ตรงทางนี้นะฝั่งทางที่เนี่ยเดินผ่านมาเนี่ยเลยผ่าน โทษนะครับ โดน มาครับตัวแรก ระวังเดินสะดุดปลา มาครับตัวแรก มาแล้วแก้วตา ตัวแรกครับผม ไอรอนเบาครับ
สวยอะปาล์ม ใช้ได้อยู่ คันละ200เหรอ200 คันละหลายคัน300เหรอ 300ถึงจะได้5 คันมั้ง
ไปไหมเราขึ้นไปข้างบนไหม
เนี่ยผมก็จะเดินขึ้น
ไป
เรียกไปกันทางนี้
โดน ตัวที่สองมาแล้วแก้วตาเอ๋ย ไอรอนเมา ปูไอรอนเมา
ตัวเดียว
มันไม่มีตามอ่ะ
กัดแม่นด้วยนะ
เต็มเลย ตอนนี้กัดกลางลำเลย
ตัวละเบ็ดสองเบ็ดแรก
เบ็ดสองอ่ะ
ไปแล้วมันเผื่อโดน
เอาแมงปอมาด้วยปะเนี่ย
เอามา
ใช้ยัง
ยัง
กัดนะแมงปออ่ะเออ
เหรอ
นี่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตีเลยตีเลยเดี๋ยวเข้ามาเลย
มีเบรกด้วยเหรอ
มีเบรกมีเบรกเดี๋ยวจะไปไกลไป
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
วนๆอันนี้แหละ เดี๋ยว เราเดินขึ้นไปประตูน้ำ ตรงท้ายบ่อนะครับแต่เขาว่ามันตื้นนะมันก็อาจจะไม่มีตัว แต่เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะ มีหรือเปล่าก็ไม่แน่นะปลามันว่ายไปว่ายมา แต่เมื่อกี้ผมเดินขึ้นไปทางนู้นเป็นประตูน้ำติดกับคลองนะ ฝั่งเนี้ย มันจะมีวังขั้นอยู่หนึ่งวังแล้วก็เป็นทะเลเลย นะครับ เมื่อกี้ก็มีลูก กัดตรงนี้อยู่ ตัวหนึ่งได้ขึ้นมา แล้วก็มีไล่กัดลูกปลาอยู่นะเราก็ลองไล่ดู นี่ เมื่อเช้าผมใช้ ป๊อปนะครับ มัน มีกัดแต่ไม่โดนนะก็เลยลองเปลี่ยนดูเห็นเขาว่ามีกระพงก็เลย ใช้เหยื่อใหญ่ครับ ไอรอนเมาส์ ลุ้นกระพงด้วยลุ้นกุเลาด้วยนะครับ กุเลา กัดไม่โดนเบ็ด โดน จนได้ครับ ตัวใหญ่ โดน
หางหางหาง
เกี่ยวหัวว่ะ
อู้เข้าปากเข้าปาก เข้ามากี่ตัว
ติเปิ้ลนะโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ที่มัน เกิน
ใจเย็นใจเย็น บ๊อบ
ไอ
สีเล็ก
สีเล็กเดียว
จบแล้วครับเดินเดิน
เต็มปาก กินได้ หวานวันนี้ก็โปะน้ำแข็งกินแล้วใช่ป่ะ ปลาขีดเล่นเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยฝั่งนู้นช้อยให้หน่อย
นั่นน่ะ ตัวขาวอ่ะ
ตัวใสอ่ะ
เบรกไม่ละมั้ง
ไอ้มันตึงอยู่นะเบรกอะ
ลองเหยียบเลย โอ้โห
ระวังล้ม ระวังหล่นน้ำนะใจเย็นใจเย็น รอใจเย็น เอาชีพ เช บะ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  ได้ไหม อียะ มาแล้ว นะครับผม
เนี่ยเขาได้ตัวใหญ่คนละตัวสองตัว ก็บอกแล้วคนได้ปลาใหญ่ทำอะไรก็ได้อะนั่งเฉยๆรอปลามากัดก็ได้แล้ว
ดูดิ เต้ดูมันดิ ไอ้สัตว์ดวงแม่ง ไอ้เหี้ยกัด
ยกยกเลย ยกเลยเดี๋ยวขาดอึ๊บเลย เอ้ยเขาย่าเอ้ย ตรงนั้น ขัดอะไรอ่ะ RA
เต็มปากเลยนี่
นี่ตรงนั้นดิ สุดยอดนะครับ มามืดเลยหลบฝน
ถ้ามัน
ไม่นี่ทะเลนะที่เห็นเนี่ย
ทะเลอ่ะนั่นน่ะ
เออนี่ทะเลแล้ว
ไอ้ตรงเสาไกลๆนู่นนะ
เออเนี่ยทะเลแล้วน่ะแค่พุ่มไม้ถัดไปก็ทะเลแล้ว
ไม่โดนเขาใหญ่เขาบ้างวะโดนตัวน้อย ดูโลบอีกโดนน้อยอ่ะ
ให้มันโดนก่อนเถอะ
อ๋อ
นี่ไงโดน
เลยอ่ะ
โดนนะครับ ระวังระวังระวัง แต่เย็นหนุ่มไม่ต้องลงมาจับปลาให้พี่ก็ได้
ลื่นลื่น โอ้โห
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
จับเองนะ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวยกเลย
อย่ายกอย่ายกตัวขาด มาล่าง ไม่จับเองนะ
เข้าใจผู้
ไม่วิ่งออกเลยอ่ะ ไม่สวนออกเลยอ่ะ
สวนเลยตอนนี้ ตกวังนี้ปล่อยบอลงูไม่เอานะ มาแล้วตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งตัวที่สี่นะครับผม โอ้ กัดอะไรครับนะ ได้ตรงไหนมาเนี่ย
หน้าประตู
ขึ้นดีไหมนะข้างบน ปลาขึ้นดีไหม
ไอ้ตีก็ยังได้ปลากูเราตัวไซโลอะลง ไอ้ตีอะ
อันนี้ตัวสวยเลย
ยิงตัวเล็กวันนั้นตกวังเพื่อนมาตัว5-6 โล
อันนี้กินอะไรเดี๋ยวสด
อย่าสดกุ้งชิ้นอะเกี่ยวแม่งไปงั้นเนี่ย
ลอยลอยไป
ไม่รอเลยเนี่ยใช้อันนี้เกี่ยวเลย
แล้วตีไปเลย
ตีไปเลยกิน
<laughs> สุดยอด เมื่อกี้นาเขาเดินผ่านมาหิ้วกระพงมาตัว โลกว่า ได้จากหน้าประตูน้ำกินกุ้งชิ้นนะ แต่ว่าวังนี้มันยังมีกระพงด้วยนะครับ ก็หากันต่อไป โดนนะครับ โดนมา ขึ้นมาเลยไซส์น่ารักนะครับเล็กใหญ่นับแต้มหมดนะฮะ เรียบร้อยตัวที่5นะครับ ไป ใกล้ๆรถกันครับ จะได้เก็บของเก็บอะไรได้นะ ฝนมาเลยเพื่อนไหม ฝนมาแล้วไหม
ที่ได้กระพงบอก อากาศจะเริ่มดีแล้ว กูก็เลยมองก้อนเมฆ มันมืดมาเลยนะพี่เขาบอกอากาศเริ่มดี
เขามองทางนู้นหรือเปล่าเขามองทางนู้นหรือเปล่า เขาแต่วิวนี้มันสวยนะ ตอนนี้ก็ เที่ยงนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวลองกอลิปเลตดู เผื่อฟุกๆนะครับเจอกระพงนะ ก็จบลงไปนะครับสำหรับทริปกุเลานะครับ แถววัดสาขานะ ก็ ภาพรวมวันนี้ได้5ตัวนะครับกับค่าคัน250 บาท ก็ถือว่าสบายๆคุ้มๆไปนะ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ยังไงซะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะไปตกที่ไหนอะไรยังไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ